ทำไมอ่ะโง่
อุ้ย
เออ มันแซ่บ
อุ้ย
เรียบร้อยครับ เอิญ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ได้ กินไม่ได้เลย
ไม่น่ามีหรอกนะแม่คอน ว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
น่าจะยังไม่ข้ามมาแล้ว
เอ้าเพจ stream เหรอนึกว่าสถานที่แข่งโอลิมปิก4 ปีมาทีพอๆกับซัมเมอร์ในปี stream
อืม เติมน้ำมันที่ปั๊มก่อนก็ได้
แล้วพักได้ เอาจริงสาวสาวสาววอมันก็ คงคอนเซปต์อยู่แล้วเปล่า เป็นกันทุกคนเลยนะ
บักกี้บักกี้
โอ้ย
อุ้ย
ออก
ไปเลยไปเลย
คือฝั่งนั้นใหม่
ไม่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 แล้วมันไล่
มันยิงกันนะ ไอ้เหี้ยเจ็บมาก
โอ้ยหลัง เอาฝั่งโน้น เข้าหัวเข้าหัว ฝั่งนี้อยู่ไหนอ่ะ เอาอยู่ในบ้าน
Marked a location.
หรือเปล่า
ปักกี้ขับมา
Watch out!
กรอบหนึ่ง ครับ ตาย
ทำไมพี่ ดูหลัง นี่มันไม่เห็นอ่ะ
เนาะเอ้ากูโดนไฟตัวเองโอ้ย บักปึ๊บไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไปน่ะมาโดนไฟตัวเอง
กูก็ว่ามึ
ไป
เฉยเลย
งบอกน็อกอ่ะ
เฮ้ยมีอีกหลังบ้านเออ มันจะชุบกัน มันจะชุบกันมันจะชุบกันอยู่ตรงบักกี้
ไม่เห็นด้วยยิงไปสัว
เนี่ยแม่งเพิ่งโดดลงมาเมื่อกี้
ๆมันทำน้องกูได้ไงวะเนี่ย
จริง
มึงทำน้อง
อันเลย
ทำน้องกูขนาดนี้อ่ะฆ่ากูดีกว่า
แต่มันฆ่าจริงว่ะหาเลย
ไข่ปลาเลยเหรอพี่
เออเด้อ
ว่ามันอยู่หัวบันไดเลย อยู่บ้าน
Marked a location.
ใช่เหรอมันอยู่บ้านนั่นเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
บ้าน ใช่ใช่
ใช่ใช่อยู่บ้านเข็มเลย
ตรงนี้ก็หนึ่ง <clears throat> ระเบียงฝั่งโน้น เออไปช่วยพี่เข็ม
นี
ตายตาย่ ต้องหมด
ได้เหรอลูกกระสุนหมดเหรอ
มันอยู่ไหนวะ
มันบอก
สอง
อยู่บ้านเข็มนะ
ได้เหรอแล้วมึงตายทำไมอ่ะโง่
อุ้ย
เออ มันแซ่บอ่ะมันแซ่บอ่ะ
มันบอกว่าอะไรพี่ฟุกมันบอกว่าอะไร
ไม่เนี่ยกูไม่เห็นได้ยินไมออน
เออ
เลย
มันบอกว่าไอ้เหี้ยนี่ถ้ากระสุนกูไม่หมดนะมึงตายมันบอกไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูจะรั่วบอกกระสุนหมดแล้วครับกระสุนหมดแล้วครับมึงไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ย
ค่ะแมวสะใจนะเมื่อกี้ขอความไม่หน่อยได้ไหมครับได้ครับได้ ไอ้โฟกก็บอกให้มาแปะให้หน่อย
เออลืมโอเคเอาก็เห็นบอกมีคอมก็นึกว่าไป
เออมันก็ตายละ
ตาย
แปะเองแล้ว
ไม่แปะให้หน่อยแปะให้หน่อย
อ่า
ได้เลย
ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่มันมาไปพี่
โอเคโอเค
อ้าวคิดว่าพี่โคมพอปะ
เนื้อคอย
แต่ว่าตอนนี้พี่วิ่งละ
เราจะเป็นฮะ ดูให้
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดเลยละแม่งรถ
สมองสมอง
ตรงไหนนะออนพี่ขออีกทีนึง
บ้านที่มาเลยครับพี่
เหมือนมันโดดอะ
แล้วพี่จะชาร์จเลยไง
ข้างบนน่าจะดาดฟ้า น่าจะดาดฟ้าเมื่อกี้เห็นสโมกออกมา
มันโดดมันโดด โอ้โหไปไกลได้ไงอหย่างวะ
เหลือสองตัว
อหย่างเขาวะ
พี่แจ้งเหรอ
เข้าไปหรอ หน้ากูเหมือนน้องขนาดนั้นเลยไง เข้าไปน้อง พี่เบ่งว่าถาตีในรอบหลายปี
ไม่มีคนอยู่หรอพี่
อุ้ยยังเม่งอยู่หรอ ยังเม่งอยู่หรอ
บ้านจะมา
ไม่ได้อยู่ไหนนะ
ไปปั่นมาแล้วเรียบร้อย
บ้านที่มาเลยพี่
หน้ากูเหมือนน้องขนาดนั้นเลยไง
ตายเลย
เวอร์เฮอร์
สวย
เหลือตัวเดียว ชิวไปปะเนี่ยหื
พี่ไก่ด้วย
คมจัดอ่ะออน
ตายแล้วเหรอ เออ
คือแบบเวอร์จัดอ่ะ
สูงไม่นานใช่ไหม
เม็ดเดียวให้เม็ดเดียว
เข้าหัวหัวกะโหลกซ้ายอ่ะทะลุหัวกะโหลกขวา แล้วไอ้โผล่กระดูกหลัง
โดดพี่ได้ ปุ๊บ
กินไก่รัวเกินไปไหมอ่ะ
จริงเพราะว่าพี่กินไก่ไงพูดถึงขอกินไก่ก่อน
อะไรนะ อ่ะจริง เกินเยียวยาบอกเลย
ทำไมไก่เป็นอย่างเงี้ย หืม
เซียนอะไรเงี้ยด้วยกันอ่ะ
หืม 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 เหลือง เอาจริงทุกคนตอนเนี้ย ใครไม่กินข้าวนะไปกิน เพราะมันอร่อยมากๆ
ผมเบลอ
สวรรค์ เฮ้ย เขาไม่สปอนนะ นี่ อะไรนะ ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ กูกูชิคเก้น อร่อยนี่ อร่อยอย่างนี้เลย มาถามอีกว่าสรุปใครออน
อ่อนอ่อน
อืม
ครับ
มันเป็นซอสครีมหัวหอม พรุ่งนี้จะมาเปล่า
เท่จัง
ถือว่ารู้ใจ
มาไหมนะ
โคตรเร็ว
คุณมาทำเดี๋ยว คุณมาทำกัน
แล้วเขายังซัดไก่ทอดอยู่นะเขายังไม่รู้ตัวนะตอนเนี้ย
อร่อย ใช่แต่ว่าเอาจริงก็เล่นเกมทุกวันนะ
โอ้ย
อันนี้อันนี้
เห็นแล้ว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  เฮ้ยออกมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยออกมาได้เหรอวะ โอ้ยหลังกำแพง
อุ้ย
ทางซ้ายโอเค
อุ้ย
เรียบร้อยครับเอิญ
โอ้ปล่อยเลยปล่อยเลยดู
อุ้ย
โอ้
ไม่ทำให้ผิดหวังเดือนไม่ทำให้ผิดหวัง
เออไม่โยนชิบหายเลยไอ้สัส
Victory belongs to us.
เอ้ยของดีเอง
เก่งกินส้มตำหน้าสดก็ได้สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเพจก็ส่งดาวแล้วเออว่ะใช่เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กินส้มตำดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวรชาติสวัสดีครับ มีลูกผมก็ไม่ได้ช่วยให้พระอาทิตย์หายไปนะแรงมาก อุตส่าห์แบบ มีไรของมี
ฉันใช้เวลาที่เธอพิสูจน์
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมน่ะ ฮะ ไม่มีใครเห็น
ไม่มีไม่มีผมเห็นคนเดียวไม่มีใครเห็นเลย
เออ เหินเลย เมื่อกี้
ที่จะโดดไปเจอลูก
ใช่